สวัสดีทุกคน ฉันตื่นเต้นที่จะแนะนำโซลูชันมาตรฐานใหม่ของ Bluesun ตู้ สามสิบ กิโลวัตต์และ ห้าสิบ กิโลวัตต์ All in One มาดูกันเถอะ อันดับแรก เราสามารถดูอินเวอร์เตอร์ไฮบริดแบบ All in One เราใส่สิ่งภายนอกในตู้การปฏิเสธความร้อนและการประหยัดพื้นที่อันมีค่า และทำให้การตรวจสอบและบริการง่ายขึ้น โซลูชัน ห้าสิบ กิโลวัตต์ประกอบด้วย สิบ ชิ้น ห้าสิบเอ็ด สอง วี สอง แปด ศูนย์ บรรจุภัณฑ์ ให้กำลังการผลิตทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้า กิโลวัตต์ต่อ โซลูชัน สามสิบ กิโลวัตต์ที่มี สิบ ชิ้น ห้าสิบเอ็ด สอง วี หนึ่ง ศูนย์ หก ลิเธียมแบตเตอรี่แบตเตอรี่ ความจุทั้งหมด ห้าสิบสี่ สอง กิโลวัตต์ต่อ ตู้กลางแจ้ง All in วันนี้ได้รับการออกแบบด้วยเครื่องปรับอากาศในตัว ในฤดูร้อนและฤดูหนาว ระบบนี้ใช้งานได้ดี และคุณสมบัติการป้องกัน ห้า ประการทำให้มั่นใจถึงความปลอดภัยและความน่าเชื่อถือ นอกจากนี้ เรานำเสนอรูปแบบสำหรับตู้ทั้งหมดในร่มและกลางแจ้งทั้งหมด ตอบสนองความต้องการที่แตกต่างกัน นอกจากผลิตภัณฑ์เหล่านี้ เราให้บริการออกแบบและติดตั้งระบบที่ครอบคลุม นอกจากนี้เรายังครอบคลุมแผง solar เซลล์ ชั้นวาง พี วี และสายแบตเตอรี่ ระบบติดตั้ง Bluesun จัดหาโซลูชันระบบที่สมบูรณ์ หากคุณสนใจตู้ทั้งหมดเหล่านี้ ยินดีต้อนรับสู่การติดต่อเรา